Channel นะครับสำหรับ อี พี ที่สี่การแข่งขันกีฬาสีภายในนะครับ วันนี้นะครับเข้าสู่ช่วงพิธีเปิดนะครับสำหรับช่วงเช้านะครับ ก็ได้มาเก็บภาพบรรยากาศนะครับ เพื่อจะ
เคารพท่านประธานในพิธีทั้งหมดตรง
ช่วงนี้นะครับท่านประธานในพิธีเปิดมาหอดแล้วครับพี่น้องครับ ก็จะต้อง ไปตามลำดับพิธีการกันแล้วกันเนาะพี่น้องฟังเบิ่งกันไปแบบยาวๆนะครับกับแฟนคลับ เอฟซีกับช่อง
ขณะนี้ท่านประธานในพิธีได้เดินทางมาถึงมณฑลพิธีการแข่งขัน
วรรณกร Channel กันแล้วกันครับผม
กีฬาสีภายในประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พระยุทธเกณฑ์
ค่ะ
ของเราแล้วนะครับ
ก็ ขอเรียนเชิญท่านประธานนั้นได้นั่งพักผ่อนนะคะสักครู่หนึ่งนะคะ
ครับถือว่าเป็นเกียรติอย่างยิ่งนะครับที่ท่านได้กรุณาให้โอกาสเดินทางเป็นประธานในครั้งนี้
ใช่ถือว่าท่านเอ่อเป็นเกียรติให้กับเราเกือบทุกๆปีนะคะในการมาเป็นประธานนะคะเอ่อจัดกีฬาสีของเรานะคะก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ท่านให้ความกรุณาค่ะ
ครับ ครับในลำดับต่อไปขออนุญาตเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่าน นักกีฬาทุกท่านได้เคารพธงชาติโดยพร้อมเพรียงกัน นักกีฬาทั้งหมดกำลังหัน เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความ รักในสถาบันชาติศาสนาพระกษัตริย์และเป็นจุดเริ่มต้นการแข่งขันกีฬาสีในครั้งนี้ขอเรียนเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านได้ยืนตรงเพื่อเคารพธงชาติโดยพร้อมเพรียงกันธงขึ้นทั้งหมดตรง เพื่อเป็นการแสดงถึงน้ำใจนักกีฬาพี่น้องชาววิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ขอเชิญท่านยืนตรงเพื่อเคารพธงสถานศึกษาและธงสีธงขึ้นตรง
วิทยาลัยไหนชื่อลือชามันรักปริญญาไว้แนบดวงใจ วิทยาลัยไหนเทิดทูนไทยสร้างสรรค์ชาติไทยสร้างไทยเลอล้ำ
วิทยาการนั้นเรื่องลือไกลโอวิทยาลัยไว้ชื่อบุรีรัมย์วิทยากรสอนสั่งแนวนำให้ผืนกสิกรรมนำชีพกสิกร
โอ้
วิทยาลัย
ใจ
ถึงไกลอาวร
อยู่แดนไหนดวงจิตอาทรยังไทยแรมร้อนหวนคืน
มิ่งขวัญ
พิรุณนำชัย
ตั้งใจ
ไทยยงยืน
ช่วยกันพลิกเอาที่ทำพื้นมาช่วยกันฟื้นดินทำวิทยาลัยนั้นหนึ่งความดีสร้างสรรค์ธรณีเป็นที่กสิกรรมสอนเยาวชนเกษตรบุรีรัมย์ให้รักกสิกรรมนำชื่อกสิกร
วิทยาลัยไหนชื่อลือชามันรักปริญญาไว้แนบดวงใจ วิทยาลัยไหนเทิดทูนไทยสร้างสรรค์ชาติไทยสร้างไทยเลอล้ำ
วิทยาการนั้นเรื่องลือไกลโอวิทยาลัยไว้ชื่อบุรีรัมย์วิทยากรสอนสั่งแนวนำให้ผืนกสิกรรมนำชีพกสิกร
โอ้
วิทยาลัย
ใจ
ถึงไกลอาวร
อยู่แดนไหนดวงจิตอาทรยังไทยแรมร้อนหวนคืน
มิ่งขวัญ
พิรุณนำชัย
ตั้งใจ
ไทยยงยืน
ช่วยกันพลิกเอาที่ทำพื้นมาช่วยกันฟื้นดินทำ
วิทยาลัยนั้นหนึ่งความดีสร้างสรรค์ธรณีเป็นที่กสิกรรมสอนเยาวชนเกษตรบุรีรัมย์ให้รักกสิกรรมนำชื่อกสิกร
ทีนี้ก็ให้เบิ่งกันไปยาวๆครับพี่น้องครับ
นักกีฬาทั้งหมดกำลังหันครับ
ค่ะขอเชิญแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะคะนั่งลงได้ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะจะเป็นการเข้าสู่พิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในนะคะประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะพระพิรุณเกมนะคะก็ขอเชิญตัวแทนนักศึกษานะคะได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดงานนะคะและดิฉันก็ขอเรียนเชิญท่านประธานนะคะท่านนายกสุพจน์สวัสดิ์พุทธานายกเทศมนตรีตำบลอีสานนะคะท่านประธานในพิธีของเราได้ประจำแท่นพิธีเพื่อรับฟังการกล่าวรายงานและกล่าวเปิดงานเป็นลำดับต่อไปขอเรียนเชิญค่ะ
เรียนท่านประธานที่เคารพ กับผมนายบัณฑิตสายศิลป์ ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขันขอขอบคุณท่านเป็นอย่างสูงที่ให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายใน พระพิรุณเกม วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในวันนี้ วิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์มีนโยบายที่จะพัฒนาผู้เรียน ให้มีความเจริญงอกงามทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม สติปัญญา และห่างไกลยาเสพติด มีสมรรถนะเหมาะสม สร้างบุคลากรที่มีคุณภาพสู่ตลาดแรงงาน ทั้งในระดับประเทศและนานาชาติต่อไป วิทยาลัยจึงได้จัดโครงการแข่งขันกีฬาสีภายในขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนนักศึกษาได้มีโอกาสแสดงความสามารถทางด้านทักษะกีฬา รวมทั้งปลูกฝังการมีน้ำใจนักกีฬา รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัย สอง เพื่อเป็นการส่งเสริมให้นักเรียนนักศึกษาได้รับการพัฒนาทางด้านร่างกาย อารมณ์ สังคม และสติปัญญา สาม เพื่อส่งเสริมความรักสมัครสมานสามัคคีในหมู่คณะของนักเรียนนักศึกษา ครูและบุคลากรในสถานศึกษา สำหรับผู้เข้าร่วมแข่งขันกีฬาสีในครั้งนี้ ประกอบด้วยนักเรียนนักศึกษา ผู้บริหารและคณะครูบุคลากรทั้งสิ้นจำนวน หนึ่งพันห้าร้อย คน โดยมีประเภทการแข่งขันกีฬาทั้งหมดดังนี้ หนึ่ง ฟุตบอล สอง วอลเลย์บอล สาม บาสเกตบอล สี่ เซปักตะกร้อ ห้า เปตอง หก ฟุตซอล เจ็ด กีฬาพื้นบ้าน บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้ว กับผมขอเรียนเชิญท่านประธานได้ให้โอวาท และเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายใน พระพิรุณเกม เพื่อเป็นความสิริมงคลและเป็นกำลังใจแก่นักกีฬา และผู้มีส่วนเกี่ยวข้องต่อไป ขอกราบเรียนเชิญครับ
กีฬาสร้างคน คนสร้างชาติ เรียนผู้อำนวยการวิทยาลัยเกษตรเทคโนโลยีบุรีรัมย์ คณะกรรมการจัดการแข่งขัน และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพรักทุกท่านครับ ครับข้าพเจ้า นายสมพศสวัสดิ์พุทธานายกเทศมนตรีตำบลอีสาน มีความยินดีและเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายใน พระพิรุณเกม ประจำปี การศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ในครั้งนี้ ครับ ทุกๆปีผมก็ได้รับเกียรติจากท่านผู้อำนวยการและคณะกรรมการจัดการแข่งขันมาเป็นประธาน ก็รู้สึกดีใจนะครับ จากวัตถุประสงค์ของการจัดการแข่งขันกีฬาที่ท่านกล่าวมานั้นเพื่อเป็นการสนองต่อนโยบายของภาครัฐ และเปิดโอกาสให้นักเรียนนักศึกษาได้แสดงศักยภาพและความสามารถทางด้านกีฬา และยังส่งเสริมให้เกิดความรักความสามัคคีในหมู่คณะ มีสุขภาพพลานามัยที่สมบูรณ์ ห่างไกลจากยาเสพติด เป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศชาติต่อไป ข้าพเจ้าหวังเป็นอย่างยิ่งว่าการจัดการแข่งขันกีฬาสีภายในในครั้งนี้ จะดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยและวัตตามวัตถุประสงค์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาสุดเป็นมงคลแล้ว ข้าพเจ้าขอเปิดการแข่งขันกีฬาสีภายในพระพิรุณเกมประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ บัดนี้ ขอบคุณครับ
และในขณะนี้นะคะท่านประธานของเรานะคะก็จะได้ให้เกียรติลั่นของชัยนะคะเป็นจำนวนสามครั้งนะคะเพื่อเป็นมงคลชัยในการจัดกีฬาสีภายในของเราในปีนี้นะคะขอเรียนเชิญท่านประธานค่ะ
ครับ ครับท่านจะได้ร้องท่านจะได้ตีฆ้องร้องเป่า ถือเป็นฤกษ์มงคลนะครับตำนานการตีฆ้องก็มีอยู่ว่าพระอินทราธิราชเจ้าบอกว่าถ้าหากมีบุญใดให้ลั่นฆ้องให้ท่านได้สาธุการด้วยนะครับแสดงว่าท่านมาในครั้งนี้ถือเป็นบุญอย่างยิ่งให้กับชาวเกษตรบุรีรัมย์ครับสุดยอดครับขอเสียงปรบมือดังๆครับครับเรียนเชิญท่านคณะผู้บริหารท่านคณะครูได้ถ่ายภาพที่ระลึกนะครับเมื่อท่านได้ลั่นฆ้องชัยเรียบร้อยแล้วครับเรียนเชิญท่านคณะผู้บริหารคณะครูทุกท่านครับถ่ายภาพที่ระลึกกับท่านประธานในพิธีเปิดครับเรียนเชิญครับ
เรียนเชิญด้านหน้าเลยค่ะ
ครับเรียนเชิญครับ
ครับช่วงนี้ของช่วงของการประท่านในพิธีเปิดนะครับก็เลยถ่ายรูปนะครับครับ
ครับกรรมการหกตำแหน่งถ่ายภาพเป็นที่ระลึกกับท่านประธานครับเรียนเชิญท่านพ่อครูแม่ครูครับ
ครับเดี๋ยว ท่านพิธีกรครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวท่านท่านประธานจะมอบเงินสนับสนุนให้กับทุกสีครับ
โอกาสขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งครับท่านเมตตามอบทุนสนับสนุนครับผมขอเสียงปรบมืออีกครั้ง
กราบขอบพระคุณค่ะมอบให้ทุกๆสีเลยนะคะขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างยิ่งค่ะนะท่านเป็นผู้ใหญ่ใจดีทุกๆปีของเราเลยจริงๆค่ะ
จัดจัดตัวแทนสีมาจัดตัวแทนสีมา
ครับเป็นคุณพ่อของเทศบาลเมืองเรานะครับเทศบาลตำบลอีสานเรานะครับด้วยความเคารพนะครับท่านก็เมตตากับลูกหลานเกษตรบุรีรัมย์มาโดยตลอดนะครับ
ค่ะ
อยากจะบอกว่ารักและเคารพท่านนะครับในนามของ
อันนี้ก็ชมภาพบรรยากาศของการ
ชาวพี่น้องเกษตรบุรีรัมย์นะครับ
ถ่ายภาพนะครับกับการมาเป็นพิธีเปิดต่างๆนะครับกับ
เป็นภาพที่สวยงามมากครับเป็นภาพประวัติศาสตร์นะครับ
คณะครูนะครับ คณะครูต่างๆได้มาร่วม
ทางคณะพ่อครูแม่ครูตัวแทนนักกีฬาตัวแทนคณะกรรมการดำเนินงาน
กันนะครับ ผมเองก็สิขอถ่ายวิดีโอไปจังซี่นะครับก็
ได้ถ่ายภาพ เป็นที่ระลึก
เป็นชมภาพบรรยากาศของบ้านวิทยาลัยเกษตรเฮาที่แบบ
ร่วมกันในครั้งนี้นะครับสวยงามมากครับ
อ่ามีความสมัครสมานสามัคคีกันนะครับก็ยังเป็นแบบใดเฮาก็ยังรักษาประเพณีวัฒนธรรมของเฮาแบบนี้นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นภาพบรรยากาศดีๆนะครับที่เฮาได้มาเห็นแบบนี้อีกเทื่อนึงนะครับว่า พี่น้องเฮาก็ยังเป็นพี่น้องเฮาคือเก่ายังเป็น อ่าคนในครอบครัวเฮาคือเก่านะครับ นี่ครับเบิ่งภาพบรรยากาศนะครับก็ยัง
ครับเพื่อเป็นการแสดงความขอบคุณครับขอเสียงปรบมืออีกหนึ่งครั้งครับให้กับท่านครับขอเชิญประธานสีแต่ละสีมารับทุนสนับสนุนกีฬาจากท่านประธานเลยนะครับ
ครับเชิญตัวแทนสี
เริ่มจากประธานสีเขียวครับท่านประธานสีเขียวครับมอบทุนเลยครับรับทุนกับท่านนะครับ นะฮะท่านถือกับมือท่านพร้อมที่จะมอบแล้วนะครับ
นะครับประธาน ท่านประธานในพิธีนะครับท่านนายกเทศมนตรี
ขอเชิญประธานสีแต่ละสีครับเชิญครับ
ก็ได้มอบ อาทุน
ขอเชิญประธานสีแต่ละสีเชิญครับ สีแรกครับสีเขียวครับท่านประธานสีเขียว ครับมาแล้วครับหนุ่มน้อยจากอำเภอพนาจังหวัดอำนาจเจริญนะครับมาแล้วนะฮะ
มาแล้วค่ะมาแล้ว
มาด้านนี้มัน
ครับ
ตบมือหน่อย
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจครับตามด้วยสีเหลืองครับสีเหลือง ประธานสีเหลืองมาหรือยัง
มาแล้วค่ะ
นะหนุ่มน้อยอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่นครับ มาแล้วครับและประธานสีม่วง ครับ ครับประธานสีม่วงมาแล้วนะครับสัตวศาสตร์พี่น้องเราครับและสุดท้ายคือประธานสี
สีขาวค่ะ
ขาวครับ มาแล้วนะครับ
ครับต้องขอขอบคุณท่านประธานในพิธีเปิดนะครับท่านสุพจน์นะครับ
กราบขอบพระคุณท่านประธานเป็นอย่างสูงครับท่านนายกเทศมนตรี ตำบลอีสานท่านสุพจน์สวัสดิศาสตร์เป็นอย่างสูงที่ท่านได้มีความเมตตากรุณาเป็นประธานในพิธีเปิดในครั้งนี้นะครับขอกราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ
อย่าลืมไปเบิ่งอีกจักหน่อยเด้อเดี๋ยวจะอัพลงอีกจักหน่อีย
ลำดับต่อไปจะเป็นพิธ วิ่ง เข้าเพลิงเข้าสู่สนาม
วิ่งคบเพลิงค่ะ
นะครับ
นะคะนัก
ครับสำหรับ อี พี ที่ห้าตอนนี้ครับขออนุญาตปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนๆนะครับพี่น้องเด้ออย่าลืมไปติดตามชมคลิปถัดไปนะครับอี
นักกีฬาวิ่งคบเพลิงของเรานะคะก็ จะได้เชิญนะคะคบเพลิงจุดยัง กระถาง
พีที่หก
นะคะกระถางคบเพลิงของเราค่ะ
นะครับ กับงานกีฬาสีภายในนะครับวิทยาลัยเกษตรและเทคโนโลยีบุรีรัมย์กันแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราก็จะเข้าสู่พิธีการต่อไปกันแล้วกันครับสวัสดีครับ
ถ้าพร้อมแล้วให้อารัสัญญาณเลยนะครับ นักกีฬาวิ่งเข้าเพลิง ประวัติ